อ๋อ 4533 GA 641 นะครับ ตอนนี้11ก็กำลังจี้มานะครับออกจากทับกิจมาแล้ว นะครับ อ๋อ ถึงว่าในห่วงมันเขียนเพราะไอ้ชอหอหรือว่าเอ้ยพอขอล้อเขียนไม่ชัด นะครับหรือว่าเป็น631ไม่ใช่นะ641นี่เองอ๋อ โอเคแม่ มาเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลย นะครับ ถ้า111เข้าราง2เนี่ยแปลว่าเสียเวลาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่ารอตามหลัง หรือว่าจะเข้าราง1ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับโอเคเดี๋ยวขอข้ามไปฝั่งนู้นแป๊บนึง โอเคเรียบร้อยครับผม โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ฝั่งสถานีแล้ว นะครับ ราง3ก็เป็น641นี่เอง นะครับเขาเรียกว่าด่วนน้ำมันใส นะครับมาช่วงกลางวันนะครับ บ้านปอกแป๊กนครลำปาง บางวันก็จะดูยาวๆหน่อยพอๆกับคล้ายๆด่วนดำนั่นแหละนะครับยาวพอๆกัน นะครับยาวพอๆกัน นะครับ แต่ ตู้พ่วงท้ายเนี่ยจะเป็นชั้น3นะครับ ก็ที่เป็นชั้น3เนี่ยบางทีก็เป็น จะเรียกว่าไงดีรถสินค้าปูนก็ใช่นะครับพ่วงชั้น3ปิดท้าย นะครับ โดดนำก็บพห นะครับ คอนเทนเนอร์ด้วยนะครับ บางทีรถหินก็พ่วงชั้น3ไว้ท้ายเหมือนกัน นะครับ โอเค ตอนนี้ขบวน111ก็ออกจากทับกิจมาแล้วนะครับ ส่วนด่วนพิเศษที่7ตอนนี้เนี่ยนะครับเพิ่งออกจากสถานีนครสวรรค์มานะครับเพิ่งออกมานะครับ ถือว่า11เนี่ยพอที่จะเร่งรีบได้นะครับนะ ฮะโอเค ระหว่างที่รอขบวน11ก็ เราก็ดูขบวนนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับด่วนน้ำมันใสก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ นะครับ ท่านผู้ชมเกิดมาบางคนไม่เคยเห็น นะครับ โอเคถ้าเสียงตื้อดืดตื้อดืดเนี่ยแปลว่า11มาแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเข้าราง1หรือ2นะครับถ้าเข้าราง1ก็ค่อยว่ากัน นะครับ ไม่รู้ว่ามีน้ำมันหรือเปล่าหรือว่าถังเปล่านะครับผมไม่ทราบนะครับแต่รู้ว่าเป็นเลขขบวน นะครับ แต่รู้ว่าเป็นเลขขบวน641นะครับเมื่อกี้แดดยังแรงอยู่เลยตอนนี้มันล่ม นะครับ คนที่จะข้ามไปมาก็ต้องลำบากนิดนึง นะครับส่วนทางนู้นเนี่ยก็เป็นรถบำรุงทางที่จอดอยู่นะครับ มาตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเคเราจะเดินไปมานะครับบางทีก็สต็อปคลิปแล้วก็ถ่ายต่อ โอเคเสียงระฆังแปลว่า1-1มาแล้วนะครับ1หรือ2นะครับยังไม่แน่ใจนะครับต้องรอเขาประกาศ มีตั๋วเต็มเลย นะฮะ นั่นคือนกของนายเหรอเอลิน ไม่ใช่นะไม่ใช่อินกับแอนิเมะป้าไปนะครับเอ้ยไม่ใช่อินกับ Attack on Titan นะครับที่ part ล่าสุด 3.1 ก็ดูไปแล้ว
ผู้โดยสารประชาผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็วลูกครึ่งขบวนที่111รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
1หรือ2ครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่ว่าได้โปรดเตรียมสิ่งของสำหรับท่าน รอการโดยสารในชานชาลาที่1ค่ะ
โอเค
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถ111รอการโดยสารในชานชาลาที่1ค่ะ
ล้าง 1นะครับ โอเคล้าง1นะครับแสดงว่ารถเนี่ยยังพอที่จะนำหน้าขบวน7ได้อยู่นะครับอาจจะไปตามหลังแถวปามุน่าหอไกลนงตะขบไม่ก็ตะพานหินอย่างเงี้ย นะครับโอเค1-1ก็มีสิทธิ์ที่จะทำเร่งเวลาคืนมาได้นะครับจาก40กว่าก็จะลดเหลือ30กว่าแต่ถ้ารอตามหลังก็จะเพิ่มไป40กว่าเท่าเดิมอย่างเงี้ย โอเครถจะมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับไม่รู้ว่าที่อื่นเหมือนกันไหมนะครับที่ชุมแสงมีการเลือกตั้งสจนะครับไม่ใช่สสนะครับสสเลือกไปเมื่อวันที่14กุมภา14พฤษภา นะครับ วันนี้ก็เป็นการเลือกตั้งสจ นะครับซึ่งย่อมาจากอะไรผมไม่ทราบ นะครับแต่ผมก็ไม่อยากไปหรอกนะครับขี้เกียจไป นะครับ เพราะว่าเลือกสสไปแล้วจะให้มาเลือกสจทำไมอีกก็ไม่รู้ นะครับนี่มันประเทศอะไรวะ นะครับขอนอกเรื่องรถไฟนะครับ ประเทศไทยก็ จะเรียกว่า ประชาธิปไตยก็เรียกได้ไม่เต็มปากเต็มร้อย นะครับเราเหมือนอยู่ใต้ตีนเผด็จการซะมากกว่า นะครับ โอเค พ่อค้าก็บอกนะครับว่ารถมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าเขามาประจำ นะครับเขามาทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับเขามาทุกวัน นะครับ แต่เขาจะมาเฉพาะแค่กลางวันกับตอนเย็นนะครับกลางคืนเขาไม่มานะครับ อย่างเช้าๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มาลงชุมแสงแต่ว่าไปลงคนละสถานีกันอะแล้วก็กลับ401นะครับ โอเคตอนนี้หัวรถจักรน่าจะโผล่มาแล้ว นะครับบางทีเปิดไฟมาแล้วก็พอเห็นได้ นะครับ โอเค บางทีการสื่อสารเนี่ยนะครับมีผิดพลาดกันได้ อย่างเช่นจะบอกว่า 641 เข้าราง 3 เนี่ยก็สื่อสารกันถูกแหละนะครับเผื่อบางที 11 เข้าราง 2 อย่างเงี้ยก็รอตามหลังขบวน 7 ทั้ง 2 ขบวน แต่น่าจะเป็นการสื่อสารผิดนะครับ 641 กลับไปเข้าราง 3 แทน แล้ว 11 กลับมาเข้าราง 1 นะครับไม่เป็นไรเนาะนะครับสมัยนี้เนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับผมไม่รู้ว่า รถไฟเอ้ยโทษ สมัยก่อนเนี่ยรถไฟเนี่ยเขาใช้แต่ห่วงไง นะครับไม่มีแบบเขาเรียกว่าเอ้ยมีดิโทรเลขอ่ะ สมัยก่อนมีโทรเลขอ่ะมีนะครับใช้ในการสื่อสารในยุคนั้นแต่พอปัจจุบันเนี่ยก็มีเครื่องมือเข้ามาต่างๆว่าจะเป็นโทรศัพท์หรืออะไรต่างๆนะครับโทรเลขก็เริ่มที่จะหายน้อยลงไปทุกที นะครับเรียนคอมเนาะก็ต้องรู้แบบว่าทันให้โลกนิดนึงนะครับบางคนไม่ทันโลก อย่างที่ผมพูดไปอ่ะในตอนที่ถ่ายขบวน233ที่บางซื่อเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกรอบนึงมีพี่คนนึงเนี่ยตอนนั้นผม stop คลิปไว้นะครับแล้วก็ถ่ายต่อพี่เขาเนี่ยพูดกับผมว่า ไอ้หนู เอ็งถ่ายอะไร นะครับผมก็ตอบไปว่าถ่ายรถไฟพี่และพี่เขาบอกว่าตามไม่ทันผมก็เลยเล่าว่าอ๋อที่ผมถ่ายรถไฟเนี่ยผมทำ YouTube นะพี่ อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ถึงเข้าใจว่าอ๋อพี่ตามโลกไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยบางคนเป็นอย่างนี้จริงๆนะเว้ยนะครับเป็นอย่างนี้จริงๆผมก็ไม่โกรธเขานะผมก็อธิบายให้เขาฟังไปนะครับผมไม่โกรธเลยเพราะว่าบางคนตามโลกไม่ทันจริงๆอ่ะ เดี๋ยวนี้ยุค 4G 5G เนาะนะครับจะเรียกว่ายุคไหนยุคนึงก็เรียกได้ไม่เต็มร้อย นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ย เขาเรียกว่ายุคมันทันสมัยมากขึ้น มีเครื่องมือต่างๆมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาช่วย นะครับอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราหาข้อมูลไปหาตรงไหนล่ะห้องสมุดถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องไปห้องสมุดครับมีอินเทอร์เน็ต search หาใน Google ได้อย่างเช่น ด่วนน้ำมันสาย641อย่างเงี้ยนะครับมันก็มีรูปขึ้นมาให้อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับไม่ก็ เราจะดูเวลาของขบวนรถอย่างเงี้ยแต่ก่อนมันไม่มีเว็บไซต์แต่เดี๋ยวนี้ก็มีนะครับระบบติดตามขบวนรถก็มีอย่างเช่นสถานีล่าสุดคลองปรากฏผ่านช้า20นาทีอย่างเงี้ยเป็นต้นเห็นไหมนะครับ นี่แหละคือความเปลี่ยนแปลง นะครับที่มันค่อยๆเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปในแต่ละยุคในแต่ละยุค นะครับ โทรศัพท์สมัยก่อนเนี่ยถ้าใครทันเนี่ยโนเกีย นะครับแล้วก็เกมงูอ่ะที่มันเล่นในโทรศัพท์แค่ในโนเกียแล้วก็โทรศัพท์รุ่นอื่นมีด้วยนะครับผมทัน นะครับถ้าใครทันโทรศัพท์รุ่นโนเกียแล้วก็เกมที่มีงูนะครับคอมเมนต์บอกมานะครับคอมเมนต์บอกกันมาได้สมัยก่อนผมก็เล่นแท็บเล็ตยังไม่ได้เล่นโทรศัพท์ นะครับ โอเค111มาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอัลสตอมหรือเปล่า นะครับดูทรงเหมือนใช่อยู่ นะฮะ โอเค ก็ บางทีเนี่ยอัดคลิปก็นานมั่งไม่นานมั่งนะครับ โอเคมาแล้วครับ111ก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่บางทีผมถ่ายเนี่ยกล้องมันอาจสั่นไปสั่นมานะครับมือผมเนี่ยอยู่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับไม่ได้ดูดกัญชาหรืออะไรนะครับแต่บางทีมือมันอยู่ไม่นิ่งจริงๆโอเคมาแล้วครับ111ทำขบวนโดย Alstom 5วันนี้ นะครับบางวันก็ได้ GA Hitachi นะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็น Alstom มากกว่า นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ก็จะลงเฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนะครับช่วงปิดเทอม ถ้าช่วง เอ้ยไม่ใช่โทษช่วงเปิดเทอมนะครับโทษถ้าช่วงปิดเทอมเนี่ยถ่ายทุกวันได้อยู่แล้วนะครับแต่ช่วงเปิดเทอมเนี่ยจะถ่ายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ นะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็งดถ่ายไปเท่านั้นเองโอเค111ครับ มีตั๋วเตรียมเลยนะครับ อัลสตอม5วันนี้หมายเลขอะไรฮะ ขบวน7ยังมาไม่ถึงนะครับน่าจะผ่านป่าน้ำโพแล้ว นะครับ โอ้โห4409เลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห4409เมื่อวานทำ112หรือเปล่าไม่แน่ใจ 4409 ฮะ
หมายเลข9ที่สถานีชุมแสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำลงจากขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่จอดได้ใช้หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วเพื่อขึ้นขบวนที่111รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
โอเค
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เบาะแรกโปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
บางวันก็ลงน้อยบางวันก็ลงเยอะ นะครับแล้วแต่ เนาะนะครับ โอเคตอนนี้ยังธงแดงอยู่นะครับ โอเค กำลังหนีขบวน7นะครับ โอเคออกแล้วฮะ
ขบวนรถที่ก็ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานี บางมูลนากตะพานหินหัวดงเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
บางมูนาคตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านบางต้นพึ่งห้วยไร่และไปสิ้นสุดที่เด่นชัยนะครับ นี่คือสถานีรายทางทั้งหมดของขบวนนี้ที่ออกจากชุมแสงไปแล้วจะไปจอดตามที่ผมบอกเมื่อกี้เลย นะครับจำได้นะครับจำได้ ถึงไม่เคยขึ้นแต่ก็จำได้ว่ามันรถจอดสถานีอะไรบ้าง นะครับ โอเค ราง3ก็เป็น 641 ที่รอตามหลังนะครับ แล้วก็จะรอตามหลังขบวน 7 นะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ โอเค ออกไปแล้ว